ไม่มีใบไม้ใบใด ไม่ร่วงหล่น ไม่มีคนคนใดที่เกิดแล้วไม่เดินไปสู่ปลายทางคือความตาย ก่อนวันผลัดใบ เราจะจากโลกนี้ไปอย่างไร ท่านพุทธทาสได้ให้ทัศนะเกี่ยวกับความตายของพุทธบริษัทไว้ดังนี้ สมัยเมื่ออาตมาเป็นเด็กเล็กๆ โยมแม่เล่าให้ฟังถึงการตายของตา ตาได้ตายอย่างวัฒนธรรมของพุทธบริษัท คือเมื่อถึงเวลาที่จะตาย บอกว่าไม่กินอาหารแล้ว กินแต่น้ำและยา ต่อมาบอกว่ายาก็ไม่กินแล้ว กินแต่น้ำ พอถึงวันที่ตาย แกนั่งพูดกับลูกหลาน รวมทั้งโยมแม่ด้วย ถึงเรื่องที่จะตาย แล้วก็ไล่ให้คนที่ร้องไห้ออกไป คงเหลืออยู่คนเดียวที่กล้า ที่บังคับตนเองได้ ที่ไม่ร้องไห้ พูดตามที่จะพูด ซึ่งหลายนาทีอยู่เหมือนกัน แล้วจึงขอนิ่ง แล้วขอตาย ศาสนาต่างๆ พูดถึงความตายต่างกัน แต่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราควรตายอย่างสงบสุข แม้คนไม่เชื่อเรื่องชาติหน้า ก็ต้องการตายอย่างสงบสุขเช่นกัน
สิทธิที่เกิดขึ้นนี้มีกฎหมายรับรองนะครับ ผู้ป่วยก็สามารถที่จะเลือกวิธีนะครับทำความต้องการในการรักษาในบั้นปลายของชีวิตได้นะครับส่วนผู้ที่เป็นแพทย์เนี่ยนะครับก็สามารถทำตามความต้องการของผู้ป่วยได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ความมั่นใจกับทั้งบุคลากร ทางการแพทย์นะครับ หน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขว่าสิ่งนี้เป็นนโยบายของกระทรวง เพื่อจะให้เกิดความสุขในบั้นปลายชีวิตของผู้ป่วยประคับประคอง เพราะฉะนั้นหากว่าถ้าเขา มาแสดงความต้องการที่เขาต้องการรักษาในแบบวิธีใดนะครับ ที่จะทำให้เขามีความสุขที่สุด และเขาแสดงเจตจำนงผ่านเอกสารที่เขาลงลายมือชื่อนะครับ แพทย์หรือหน่วยบริการก็ต้องทำตามความประสงค์เขา ผมเข้าใจได้ว่า บุคลากรทางการแพทย์นะครับ มีความกังวล แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเคยมีคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ที่จะคุ้มครองการดำเนินการของแพทย์อยู่แล้ว ตัวแพทย์หรือหน่วยบริการนั้นสามารถดำเนินการตามความประสงค์ของเขาได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับดำเนินตามนโยบายและมีกฎหมายรองรับนะครับ ก็จะได้ทำนโยบายร่วมกันว่าให้ผู้ป่วยในระยะสุดท้ายเขามีความสุขที่สุดในการ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา
ชาวมุสลิมเชื่อว่าความตายเป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า เปิดทางให้กลับไปยังโลกของพระองค์ โดยเมื่อโมงยามสุดท้าย มุสลิมจะสวดภาวนา แสดงศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์น้อมรับในพระประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ ชาวคริสต์ก็เช่นกัน โดยเชื่อว่า วาระสุดท้ายพระเจ้าได้กำหนดมาแล้ว และเมื่อถึงเวลา บาทหลวงจะมาทำพิธีเจิมศีล และไถ่บาปครั้งสุดท้ายเพื่อชำระบาปก่อนที่จะเป็นนิรันดร์บนสวรรค์ร่วมกับพระองค์ ความตายจึงหมายถึงการเกิดในภพใหม่หรือโลกหน้าไม่ใช่จบสิ้นหรือน่ากลัว ชีวิตสมัยใหม่ มองความตายเป็นเรื่องที่ไกลตัว แยกขาดจากการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ยิ่งเทคโนโลยีการรักษาในปัจจุบันก้าวหน้าขึ้นเท่าไหร่ มนุษย์ยิ่งเชื่อมั่นในอายุขัยที่ตนปรารถนามากขึ้นเท่านั้น เรามักเห็นเครื่องมือทางการแพทย์ ช่วยกู้ชีวิตยามวิกฤต ยื้อชีวิต ชนิดสู้ไม่ถอย แม้แต่ผู้ป่วยวัย 80 หรือ 90 ที่อวัยวะเสื่อมทรุดก็กลับถูกปั๊มหัวใจอีกหลายครั้งหลายครากว่าจะหมดลมในที่สุด หรือเราหลงลืมไปแล้วว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่ร่างกาย หากยังปรากฏจิตวิญญาณและจิตใจ ที่ควรให้ความสำคัญไม่แพ้กัน
การดูแล รักษาผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ไม่สามารถรักษาให้ขาดได้ในหลักทางการแพทย์และหลักทางสากลเราจะใช้วิธีการรักษาแบบประคับประคองหรือที่เรียกว่า palliative care โดยมีจุดมุ่งหมายต้องการให้ผู้ป่วยระยะท้ายมีคุณภาพชีวิตที่ดี และจากไปอย่างสงบ สมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ปัจจุบันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำหนังสือแสดงความจำนงที่จะไม่รับการบริการทางสาธารณสุขที่เป็นไปเพียงเพื่อการยืดการตาย ในช่วงท้ายของชีวิต หนังสือนี้เป็นเครื่องมือการสื่อสารระหว่างผู้ป่วย กับญาติและบุคลากรสาธารณสุขในภาวะที่ผู้ป่วยไม่สามารถที่จะแสดงความจำนงด้วยตัวเองได้ สิทธิในการทำหนังสือแสดงความจำนง ล่วงหน้านี้ได้รับการรับรองอยู่ในมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2550
ผู้ใกล้จากไปหากมีสติและได้สื่อสาร บอกความปรารถนาภายในของตน แก่ลูกหลานย่อมทำให้การตัดสินใจครั้งสำคัญคลี่คลายลงได้ ปัจจุบันการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายแบบประคับประคอง ที่เรียกว่า Palliative Care ได้กลายเป็นกระแสความสนใจของบุคลากรในวงการสาธารณสุขและคนทั่วไป ซึ่งหมายถึงการบรรเทาความเจ็บปวด ขณะที่ชีวิตยังคงมีคุณภาพ พูดคุยกับลูกหลานญาติมิตรได้ สะสางภารกิจที่ค้างค้าง ให้หมดห่วง ก่อนจากไปอย่างสงบ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศเราก็พัฒนาไปได้ดี คือการออกให้มีอนุมัติให้มีการทำสิ่งที่เรียกว่า living will living will จริงๆหลักการเดียวกันนะ ว่าคนไข้หนึ่งคนที่เขารู้อย่าลืมคนไข้ทุกคนเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแพทย์ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเขา ถ้าเมื่อไหร่เขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเขาเองและเขารู้ว่าขณะนี้การเจ็บป่วยของเขาเป็นอย่างไรอย่างไรถึงจุดจุดหนึ่งเขาน่าจะมีส่วนในการตัดสินใจว่าฉันจะขอไม่ต้องการทำอะไรที่รุนแรงไปกว่านี้ ฉันพร้อมที่จะไปแล้วแต่ตรงนี้ภายใต้เงื่อนไขที่คนไข้ต้องได้รับรู้สภาพโรคของความเป็นจริง ไม่ใช่เข้าใจผิดหรือแพทย์ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องทั้งหมด ผมยกตัวอย่างเช่น คนไข้บางคนในช่วงเวลาหนึ่ง แพทย์บอกแล้วว่ารักษาอะไรไม่ได้แล้วเขาก็กำหนดเขียนไปลายลักษณ์อักษรว่าเป็น living will ว่าฉัน เมื่อฉันถึงระยะสุดท้ายที่รักษาแล้วไม่ได้แล้วนะฉันไม่ต้องการให้มีการใส่ท่อหายใจจะไม่ต้องการให้ใส่ท่ออะไรเลยฉันต้องการจากไปอย่างสงบ ในเวลานั้นข้อมูลเป็นแบบนี้เกิดอีก 4-5 ปีให้หลังปรากฏว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเพราะเทคโนโลยีการแพทย์เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นเยอะไอ้ที่รักษาไม่ได้เริ่มรักษาได้เขามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเพราะตอนนั้นเขาได้ข้อมูลมาอีกหนึ่งชุดว่าโรคที่เขาเป็นอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันยังรักษาได้และมีการรักษาที่สุดท้ายอาจจะนอกจากไม่ทรมานแล้วอาจจะยืดชีวิตเขาได้อีกแล้วเขาตัดสินใจที่จะมี living will อันใหม่แต่เป็นอันที่ได้จาก ความรู้ล่าสุดที่ทางเทคโนโลยีกรณีแบบนี้เราก็ยึดเอา living will อันที่ล่าสุดเพราะเป็นอันที่น่าจะอัปเดตที่สุดแต่ต้องทำในการที่คนไข้รู้ตัวนะและคนไข้แล้วคนไข้ตัดสินใจ
ด้วยตระหนักถึงสิทธิของผู้ป่วย ความสำคัญของการจากไปอย่างสงบ และลดความขัดแย้งในหมู่ญาติมิตร กฎหมายมาตรา 12 ในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 จึงเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยให้ผู้ป่วยวาระสุดท้าย สามารถกำหนดการตายของตน โดยปราศจากความทุกข์ทรมานจากการรักษา
ระยะสุดท้ายของผู้ป่วยเนี่ยตัวผู้ป่วยเองไม่สามารถที่จะทนต่อความเจ็บปวดในโรคที่มันเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ยเราจะไปเสริมเติมให้เขาเพื่อให้เขา คลายตรงนี้ลง เช่น ยามอร์ฟีน ยาแก้ปวดอย่างแรงที่จะไปให้ ออกซิเจนที่จะไปให้ แล้วก็สิ่งแวดล้อมพวกเตียงพวกอะไรต่างๆ ที่จะไปช่วยฟื้นฟูเขาแม้กระทั่งที่เราเรียกว่ากองทุนตำบล ก็จะมีระบบของการดูแลจากท้องถิ่นในการที่จะมาสร้างสิ่งแวดล้อม เช่น ทางด้านศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยมาเกื้อหนุนเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของเขานะ เขาเรียกว่ามีความสุขที่ปลายทางเอาง่ายๆไม่ทรมานจนเกินไป